จากเครื่องปั้นดินเผาเคลือบสีขาว ครูช่างเริ่มต้นตั้งตา หรือร่างลาย เพื่อกำหนดช่องไฟให้ได้ความสมมาตร แล้วจึงอาศัยความแม่นยำเขียนลายน้ำทอง คุมน้ำหนักมือไม่ให้น้ำทองเยิ้มหรือแห้งหนืดเกินไป จนได้ลายเส้นที่ละเอียดคม นอกจากการเขียนลายด้วยน้ำทอง ยังสามารถเขียนลายด้วยสีบนเคลือบ ซึ่งต้องอาศัยความพิถีพิถันในการวาดลายเส้นเล็กใหญ่ไม่แพ้กัน ลายเส้นที่เขียนสีจะติดทนนานเมื่อผ่านการเผา สีบนเคลือบที่ได้จากผงสีฝุ่นถูกนำมาบรรจงแต้มแต่งเนรมิตสีเข้ม บาง จาง หนา ได้ดังใจ ซึ่งในสมัยก่อนมักผสมกับยางมะขวิดเพื่อให้สีติดทนยิ่งขึ้น จินตนาการจากปลายพู่กันของครูช่างกำลังโลดแล่นบนลานศิลป์เล็กๆอย่างเสรี ปลุกกลิ่นอายลวดลายชิโนโปรตุกีสให้กลับมามีชีวิตบนเครื่องเบญจรงค์แดนใต้ งดงามแปลกตา จัดเรียงชิ้นงานลงในเตา เว้นระยะห่างเพื่อให้ความร้อนสัมผัสพื้นผิวได้ทั่วถึง จนปรากฏสีสันแวววาว ขับลายเส้นทองสุกปลั่งเป็นเงางามบนชิ้นงาน วันนี้เบญจรงค์ที่พัฒนาสีสันหลากหลายขึ้นจากห้าสีหลักเดิม คือแดง เหลือง ขาว ดำ และเขียว ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องหมายของชนชั้นสูงในราชสำนักอีกต่อไป แต่คือมรดกวัฒนธรรมร่วมสมัยของคนไทยทุกคน